สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้คุณแม่กำลังจะนอนเนาะทุกคน แต่ว่า เอ่อ พอดีว่าวันนี้เนี่ยคุณแม่ทำเอ่อ อะไรอะพะแนงหมูเนาะพะแนงหมูใส่เอ่อ อะไรอะ pumpkin อะ ฟักทองเนาะฟักทองแล้วก็ bamboo shoot เนาะเอ่อเป็นแบบกระป๋องอะทุกคนนะคะ ที่มันจะเป็นสไลด์สไลด์มาแล้วอะเนาะ นะคะ เอ่อ คือถ้าเป็นพะแนงแบบบ้านเราเนี่ยก็จะเป็นพะแนงแบบ ไม่ได้ใส่ผักอะไรเลยเนาะแต่คุณแม่ก็จะชอบแบบ คือใส่พริกแกงพะแนงคือเอาอย่างนี้ดีกว่าเหมือนแกงฟักทองอะทุกคนนะเหมือนแกงฟักทองแต่ใช้พริกแกงแบบพะแนงเนาะทุกคนนะคะ แล้วก็ทำไว้เป็นแบบหม้อใหญ่ๆอะเนาะทุกคนเพราะว่าตั้งแต่กลับมาจากเอ่อเมืองไทยรอบเนี้ยเนี่ยคุณแม่รู้สึกว่า คือเราไม่อยากมานั่งกับทำกับข้าวทุกวัน คือเราก็ชอบทำกับข้าวค่ะ คุณแม่ก็เป็นคนชอบทำกับข้าวเนาะทุกคน แต่ทีเนี้ยการทำกับข้าวทุกวันเนี่ย เพราะว่าด้วยความที่ว่าเราเลิกงานเนี่ยมันก็เย็นแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ถ้าเกิดเรามานั่งทำกับข้าวทุกวันเนี่ย มันเหมือนเราจะไม่มีเวลาให้ลูกเลย ไม่มีเวลาที่จะสอนการบ้านลูกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบว่า เอ่อ มีไอเดียที่แบบว่า ถ้าอย่างนั้นเนี่ยลองทำกับข้าวแบบทีละเยอะๆไหม แล้วก็ เอ่อใส่เป็นแบบว่า เขาเรียกอะไร ใส่เหมือนใส่ Tupperware หรือใส่แบบกล่องอย่างเงี้ยทุกคนนะคะ ใส่กล่องแบบอย่างเงี้ยแล้วก็ freeze ไว้เนาะ แล้วก็เอามาทานสมมติแบบว่ามันจะได้แบบว่า ทำแค่ครั้งเดียวต่อ week อะไรเงี้ยหรือบางทีถ้าเราอย่างวันเนี้ยเนี่ยคุณแม่ทำอ่า พอพะแนงเนาะ pumpkin bamboo shoot เนาะ ทำแกงพะแนงเนาะสมมติว่าได้เท่าไหร่วันนี้ได้เจ็ดเอ่อสองสี่หกเจ็ด เอ่อหกได้หกกล่องใช่ไหมทุกคนนะคะแล้วถ้าสมมติว่าพรุ่งนี้เนี่ยวันอาทิตย์คุณแม่ทำผัดกะเพราหมูอย่างเงี้ยเราก็อาศัยแบบว่าทำแบบเยอะๆเนาะ ทำ เยอะๆแล้วก็เนี่ยค่ะใส่แพ็คอย่างเงี้ยแล้วพอ พอวันไหนที่เราอยากทานอะไรอะวันจันทร์ถึงศุกร์เนาะจันทร์ถึงพฤหัสเนี้ยเราอยากทานอะไรเนี่ยเราก็เอาออกมาจากช่องฟิตเนี่ย ก่อนในช่วงเช้าเนาะเพื่อที่จะเตรียมไว้ทานตอนเย็นพอเราเลิกงานมาเนี่ยเราก็จะได้ไม่ต้องทำกับข้าวคือทำกับข้าว fresh สดๆเนี่ยแค่ให้แค่ของแฮร์รี่เนาะเออนะคะก็ ประมาณนั้นเนาะทุกคน ก็ตั้งแต่เล่าสู่กันฟังเนาะทุกคน อันนี้ก็น่าก็แบบกำลังจะเข้านอนเนาะเหนื่อยเนาะทุกคนนะคะ เพราะว่าวันนี้วันเสาร์ก็มีกิจกรรมหลายอย่างนะคะ วันนี้ก็พาลูกไปเรียนว่ายน้ำเนาะ พาลูกไปเรียนว่ายน้ำแล้วก็ไป ไปช้อปปิ้งแบบ ไอ้พวก ingredient อะที่ไว้ทำกับข้าวนะคะต่างๆเนาะแล้วก็ สี่ห้าร้านเนี้ยค่ะในเมืองเนาะแล้วก็ไปเยี่ยมคุณย่าหลังจากนั้นก็ไปเขาเรียกว่า Garden Center เนาะ Garden Center นี่ไปแบบตั้งแต่แทบทุกอาทิตย์เลยนะอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยก็ไปแล้วนะคะนะคะอาทิตย์นี้ก็ไปเพราะว่าสามีเขาก็ช่วงนี้ชอบทำแบบชอบชอบทำแบบ ทำสวนเนาะทุกคนนะคะอ่าแบบ garden นะเนาะอ่าค่ะ ก็เลยอ่า นั่นแหละค่ะพอกลับมาเนี่ยก็เนี่ยค่ะมาทำแกงพะแนงแล้วก็คือมันเหนื่อยอะทุกคนนะคะเพราะว่า ไปทำงานนี่คือการพักผ่อนนะสำหรับคุณแม่เนี่ยถ้าอยู่บ้านเนี่ยคือแบบว่ามันจะมีอะไรให้เราทำตลอดนะ เออนะคะให้ทำตลอดก็เลยแบบว่านั่นแหละค่ะก็เลยมีไอเดียเนาะเพราะว่าบางทีเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราไม่ค่อยมีเวลาให้ลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยและอย่างช่วงนี้เนี่ยคุณแม่ก็อยู่ในช่วงที่แบบว่าอันนี้ก็ได้โพสต์ไปใน Facebook ส่วนตัวก่อนเนาะว่าช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้ทำคลิปอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเอ่อ คือช่วงที่วีซ่าคุณแม่เนี่ยมันจะหมดเนาะแล้วคุณแม่ต้องต่อวีซ่านะคะก็ต้องเอ่อพยายามที่จะอ่านหนังสือเพราะว่ารอบนี้เนี่ยก็เป็นรอบที่สำคัญแล้วเพราะว่าเป็นรอบต่อวีซ่าถาวรเนาะทุกคนนะคะซึ่งมันก็จะมีต้องสอบภาษาอังกฤษนู่นนี่นั่นแบบตามเลเวลของเขาอะเนาะว่าต้องทำอะไรบ้างเงี้ยซึ่งเราก็ต้องแบบพยายามอ่านหนังสืออะไรเงี้ยค่ะก็จะต้องใช้เวลาเนี่ยให้กับตรงนั้นด้วยก็เลยจะไม่ค่อยได้คิดว่าคงจะไม่ได้มาทำคลิปแต่ก็จะพยายามอัปโหลดพวกคลิปที่ที่ไป ที่เมืองไทยอะที่ผ่านมาเนาะที่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนาะทุกคนนะคะก็ถ้ามีเวลาเนี่ยก็จะมามาอัปโหลดเพราะว่าคลิปเยอะมากนะคะก็อย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งเบื่อกันแล้วกันเนาะที่อัปโหลดแบบคลิปแบบ ของแบบ holiday ที่ผ่านมาอะไรเงี้ยก็มาเล่าสู่กันฟังเนาะทุกคนอันนี้ก็เขียนไปได้สองกล่องแล้วล่ะค่ะเนาะเขียนไปได้สองสองกล่องแล้วเนาะก่อนจะเข้านอนนะคะตอนนี้กี่โมงแล้ว โอ้ห้าทุ่มพอดีเนาะทุกคน นะคะ เออ ก็นั่นแหละค่ะเนาะ คือ ก็คุณแม่รู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคมันช่วย มันช่วย ย่นแบบ มันเบาแรงเราได้มากนะ ที่การที่แบบว่า คือจริงๆที่ผ่านมาด้วยความที่ว่าเราก็เป็นคนชอบทำกับข้าวอะไรเงี้ยเราก็จะทำกับข้าวส่วนมากทำแบบ สดๆทุกทุกวันอะไรเงี้ยพอ มันช่วงนี้มันเราต้องทำอะไรหลายอย่างอะต้องจัดแจง อะไรหลายอย่างก็เลยแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวลองทำอย่างนี้ดูดีกว่าอะไรเงี้ย แล้วถ้าเกิดว่าช่วงที่เรา ต่อวีซ่าอะไรเสร็จแล้วเนี่ยเราก็อาจจะ ค่อยกลับมาแบบ ทำเหมือนเดิมคือทำกับข้าวแบบสดๆทุกวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม คิดอยู่ว่าจะ stop กล้องไว้ก่อนแล้วกัน โอเค ทุกคนเนี่ย คุณแม่ก็จะใส่อย่างนี้นะคะ ใส่เป็นกล่องๆอย่างนี้นะคะ เขาเรียกอะไรอะ อันเนี้ยเขาเรียกอะไรอะภาษาอังกฤษเออคุณแม่ลืมแล้วไม่เป็นไรเนาะอ่าค่ะ ก็จะเขียนไว้อย่างนี้เนาะทุกคนนะคะ เขียน อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่จะเอาไว้ทานแบบภายในอีกวันสองวันอะไรอย่างเงี้ยเนาะทุกคนนะคะ มันก็ไม่เสียนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยก็คือจะเอาเข้า freeze ไว้ โอเคค่ะทุกคนค่ะ ก็เดี๋ยวคุณแม่จะเอาพะแนงเนี่ยไปใส่ใน freezer เนาะในแช่แข็งไว้แล้วก็เดี๋ยวจะเข้านอนแล้วยังไงก็นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ ทุกคน take care นะคะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ